พี่ดีนะเวลาคนคิดอะไรแบบเนี้ย
เขาอยู่ไหนอะพี่กิน
เออกำลังมาหน้าบ้านครับ
อ๋อพี่มาอำนวยอะไรพี่
เออแอดมินครับแอดมินครับ แอดมินครับถามอีกเรื่องหนึ่งครับ บอกว่าถ้าโพสต์
ได้ครับยินดีครับเชิญครับ
ถ้าโพสต์ข้างนอกได้ก็คือสมมติถ้าโพสต์ด่าประเทศได้ก็ได้ด้วยใช่ไหมครับ
โพสต์ข้างนอกได้โพสต์ด่าประเทศได้ก็ได้ด้วยใช่ไหมครับ
บอกไม่ผิดกฎไงแบบโพสต์ข้างนอกโพสต์ด่า IC อ่ะเฟซ IC โพสต์อ่ะโพสต์ด่าโพสต์แขวะ ไม่โดนไมค์ถูกต้องไหมที่คุณบอก
ถ้า เป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวผมอธิบายให้เข้าใจจะได้เคลียร์เนาะ ก็คือ ถ้าสมมุติว่า เป็น IC เนี่ยผมนับเป็น OC นะถ้าสมมุติว่า
เฟซ IC เฟซ IC คือ OC
อ่ ใช่ใช่ผมอ่ะทางประเทศเนี่ยมองว่าเป็น
อ่า
OC นะ
อืม
ถ้าพวกคุณไปโพสต์ถึงกันระหว่างสองแก๊งอันเนี้ย
อืม
ไม่มีความเสียหายต่อผมถูกไหมไม่มีความเสียหายต่อประเทศผม
อืม อืม
ไม่เป็นเดือดเป็นร้อนครับไม่พวกคุณตามเต็มที่ตามสบายแต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่
อ่า
ที่ส่งผลกระทบต่อประเทศผมประเทศ
อ่า
เสียชื่อเสียงอันนี้
อ่า
เดี๋ยวพิจารณาอาจจะ มีการ อะไรอันนี้เดี๋ยวต้องแบบเป็นทางพี่ x อะครับพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าเขาจะทำดำเนินการยังไง
อ้าวแล้วมันมีเคยมีเคสกรณีหนึ่งที่โพสต์ส้นตีนป่ะแล้วก็โดนใบเนี่ยในเซิร์ฟหลักหรือว่าใช่ป่ะวะน่าจะเซิร์ฟหลักคือมันไม่ได้กฎเดียวกันเหรอครับ
อืม
เซิร์ฟหลักกับ1.0 ไม่เหมือนกันครับที่หลัก
ที่ไหนครับที่ ใช่ใช่ครับที่หลักกับ1.0ไม่เหมือนกัน
อ่ะคือที่หลักถ้าโพสต์ข้างนอกก็คือโดนใช่ไหมครับ
แต่
อ่ะอันนี้ไม่อันนี้ผมไม่แน่ใจครับขออภัยด้วยครับ
เพราะว่าพวกผมอ่ะ
ขอเสริมหน่อยได้ไหมครับขอเสริม
ตอบไม่ได้ ครับ
เดี๋ยว
นิดนึงได้ไหมเมื่อกี้คือเมื่อกี้บอกว่าผู้เล่นกับคนในแก๊งด่ากันประเทศไม่ได้รับความเสียหายจริงเหรอครับอันนี้ถามนะด้วยความสัตย์จริงๆเหรอครับว่าประเทศไม่ได้รับความเสียหายคือคนอื่นดูผมดูมาเนี่ยผมตลกนะ
ว่าไงครับ
แล้วก็ดูเลยว่า
คือ ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับคุณเซิร์ชคือแบบเฟซ IC อ่ะมันคือพื้นที่ส่วนตัวคุณมีสิทธิ์ที่จะแสดง ความรู้สึกความคิดเห็นหรืออะไรก็ตามแต่
ไม่คือมันเอารูปพวกผมไปลงเนี่ยสมมติมันเอารูปพวกผมไปลงเนี่ยจากในเมืองนะจากในเมืองนะเอาไปลงในเฟซ
เออจากในเมืองนะ
IC อ่ะ OC อ่ะ ยกตัวอย่าง
อืม
อย่างที่บอกครับว่าถ้ามีผลกระทบมาถึงเมืองเนี่ยเราถึงจะมี action ครับแต่อาจจะไม่ได้เป็นแบบ
อ๋อ
ในเรื่องของ
อ่ะ
ใบแล้วนะอาจจะไม่ได้เป็นในเรื่องของใบหรือของโทษที่แบบเป็นในเกมอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นข้างนอกไปเลยประมาณนี้ครับประมาณนี้
แต่ในรูปมีตาประเทศนะ ยกตัวอย่างในรูปมีตาประเทศเนี่ยโดนไหม
นั่นแหละครับอาจมันมีเอฟเฟกต์อยู่แล้วครับแต่ว่าอาจจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ไม่เกี่ยวกันในเมืองครับ
ก็คือตอนนี้ไม่มีโทษใบคือมึงจะด่าข้างนอกกันมึงจะโพสต์แซะกันหรือว่าอะไรเต็มที่
อ่าใช่ใช่ใช่แต่ถ้ามีผลกระทบต่อประเทศผมเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าทางผู้ใหญ่ของผมเนี่ยเขาจะไปดำเน
ไม่แล้วสมมติ
ินก็
ไม่แต่
มันจะ
เป็นของเขาเลย
มันดำเนินไม่ได้หรอกเอาจริงๆอ่ะ ดำเนินอะไรครับอ๋อจะหมายถึงกฎหมายข้างนอกเหรออันนั้นยิ่งตลกใหญ่เลยครับเพราะมองเป็นตลกเลยกัน
คือการไล่ฟ้องคนเนี่ยผมจะบอกนะการไล่ฟ้องคนเนี่ยมันไม่ใช่แบบพรุ่งนี้เสร็จวันนั้นเสร็จนะมันใช้เวลาเกือบ
จะไปดำเนินอะไรครับ
อ่ะอันนี้เข้าใจเข้าใจครับก็
ปีนะ เอาคิดดีๆ
เลยบอกว่าเป็นเรื่องของข้างบนแล้วอันเนี้ยผมจะแบบไม่ได้ยุ่งในส่วนตรงนี้ละ
อ่า อ่าสมมติผมวันหนึ่งผมโพสต์ด่าประเทศเนี่ยคุณแค่เอาคนมาฟ้องผมแค่นี้ใช่ไหมผมไม่โดนแดงถูกต้องไหม
ถ้าด่าประเทศเนี่ยถ้าด่าประเทศเนี่ยอันนี้โดนครับยังอยู่ในความดูแลพวกผมอยู่
อ้าวก็คือโดนข้างใน ใช่ไหมก็คือโดนใบตอนแรกคุณบอกไม่ใช่นะ งง
ผมหมายถึงว่าแบบเอารูปแก๊งคุณไปโพสต์อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเทศอะครับ
ไม่ผมแค่พูดยกตัวอย่างไม่ผมแค่ยกตัวอย่างวันหนึ่งกูด่าประเทศเนี่ย
เข้าใจเข้าใจ feel ผมไหม
ด่าประเทศเนี่ยคือผมโดนแบนไหมแค่นั้นเองผมแค่นั้นอ่า
อ่า อ่า โดนครับโดนครับอันนี้โดน
อ่า
ถ้าด่าประเทศเจาะจงว่าด่าประเทศเลยนะครับอันนี้โดนครับ
อ่า
อ่าอันนี้โดน ฟันธงตรงนี้เลยว่าโดน
อันนี้เคลียร์อันนี้เคลียร์ด่าประเทศอันนี้เคลียร์
อ่า
ถ้ามันเกี่ยวกับประเทศ
ถ้าด่ากันเอง ไม่เกี่ยวกับผม
อ่า ด่ากันเองก็คือแก๊งอยู่ในประเทศเนี่ยจะด่ากันก็ได้ขด่าข้างนอกใส่นัวนัวเนียเนปงเนปานใช้คนดู
โพสต์แซะกันโพสต์แซะกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่พวกคุณเลย
กระทืบไลค์ใช้คนดูแดกด่าใช้คนดู report เฟซได้หมดใช่ไหมครับแต่ระบบ
เออแต่ก็ดีนะก็ดีนะเออก็ดีนะ
ได้ใช่ไหมครับได้ใช่ไหมอันนี้ผมถาม
เออ ชอบนะอันเนี้ยเออพอลุงพูด
ก็คือกูไม่สนนะกูแบบใช้คนดูถล่มแม่งไปเลยอะด่าแม่งหลุดโลกไปเลยสร้าง TikTok มาทำคลิปด่าแม่งหลุดโลกไปเลยคือได้ใช่ไหมครับอันนี้แค่ถาม คือผมเลื่อนเต็มระบบได้เลยใช่ไหมครับแต่ถ้าไม่เกี่ยวกับประเทศคือด่าแก๊งตรงข้ามอ่ะอันนี้ผมถามไม่เฉยนะผมถามไม่เฉยนะ
ถ้าไม่เกี่ยวกับประเทศนะ
ถ้าไม่เกี่ยวกับประเทศคือเลื่อนเต็มระบบได้
ผมมองว่าสิทธิ์อันเนี้ยผมมองว่าอันเนี้ยสิทธิ์คุณอะ
โอเคก็คือได้ถูกต้องปะ ใช่ไหม เอาดีๆ
ถามว่าได้ไหมมันคือมันอยู่นอกเหนือความสามารถที่ผมจะไปควบคุมได้อะครับ
ไม่ผมถามว่าได้หรือไม่ได้แค่นั้นที่คุณตอบมาคำเดียวว่าได้หรือไม่ได้ แค่นั้นแหละ เพราะในประเทศหลักอะแค่โพสต์รูปตีนใช่ป่ะหน้าตีนใครก็ไม่รู้ว่าตีนใครก็ไม่รู้ว่าแล้วเขียนว่า mkk อะไม่ยังโดนเลยอะ ในเซิร์ฟหลักที่ผมเคยอยู่นะ ไอ้เชี่ยบอลเนี่ยเต็มเลยอะ แค่โพสต์รูปตีนกับเขียนชื่อ mkk อะโดนอะ
ตี 1:15 ตี 1:15
อันนี้ผมแค่ถามเฉยตกลงได้หรือไม่ได้ครับ ได้หรือไม่ได้ขอคำเดียว ผมอยากรู้ว่าประเทศเนี่ยคือมันประเทศหลักที่ผมอยู่อ่ะเขาปกป้องผู้เล่นด้วยไง
อ่ะ ตอนนี้ผมบอก อ่ะตอนนี้ผมบอกเลยว่า ถ้าเป็นเรื่องที่ตีกันเองไม่เกี่ยวกับเมืองนะใช้คำนี้เลยไม่เกี่ยวกับเมืองทำได้ครับผมตรงนี้เลยว่าได้
ก็คือ โพสแซะกันได้เต็มที่ในระบบ
ได้ครับเต็มที่
get ละ โอเค get ละน้อง get ละเซิร์ฟไป ก็คือโพสแซะได้
เนี่ย
ไอ้ตอนเนี้ยมึงต้องเข้าใจกฎด้วยนะเว้ยกฎอ่ะเอ้ยบ๊อบเอากุญแจฮอมาให้กูด้วยกฎอ่ะสามารถโพสแซะกันข้างนอกได้นะกระทั่งเฟซ IG หรือว่าอะไรเอาฮอมา
เรียกอะไร
471
เรียกมาก่อนดิ
เดินไปหาลุงดิมา
474
ลุง
ครับเดี๋ยวผมแท็กทุกคนนะครับ
แล้วผมบวกสอง
เรียกลุง
ไหนคุกเข่าดิคุกเข่าดิ เช็คดิมึงเช็คของในตัวดิ
จะเช็คด้วยอยากรู้เหมือนกัน
ผมไม่ค่อยหิวกันเลย
โอ้โห โอ้โห หมดตัวนะมากูบอกก่อน
ลุงครับลุงอยากได้แบบนี้มั้งครับลุง
ลุงครับ
ไปต้อนรับน้องใหม่มึงต้อนรับน้องใหม่มึงจะปล้นอะไรก็ได้มึงต้อนรับน้องใหม่ก่อนแล้ว
เฮ้ยกูเองคันนี้
อย่างนั้นก็
จริงกูเห็นเรื่องเกี่ยวอย่างเยอะเลยไม่น่าออกมาเลยว่ะ
ต้อนรับน้องใหม่ก่อนแล้วมึงเอาของมาแล้ว
โอ้ยเฮียกูควักกูก็ไม่ทีหมดตัวแล้ว
มึงมีเวลาเล่นใช่ไหมเนี่ย
มีสัก3 อันได้ไหม
มึงมีเวลาไหมมีเวลาในกี่โมง
มามันต้องมีเวลาเล่นนะบอกลุงเขาไปดิ
กี่โมงนะ
6 โมงครับ
6 โมงถึงกี่โมง
ตี 2ได้อยู่ลุง
โอ้ยตี 2ไม่พอดิเอาดีๆ
เออมันต้องลากตี 3ตี 4ได้นะเว้ย
มีตอรี่มันลากได้ลุง
โอเคงั้นไปเอามันเข้าแก๊งนี่ไป
มาเรียกอะไรมา
อันนี้
ลุงครับค่อยๆขับนะครับถ้าจะตกก็วอเรียกผมนะจะได้ไปช่วย
เฮ้ยมึง
ไม่ได้อะไรไปเลยนะ
มึงเตรียมตัวไปเมืองหลักด้วยนะกูบอกไว้ก่อนที่นี่ไปมันก็ต้องไปเมืองหลักด้วยนะ
เออมาเตรียมตัว
ไม่ใช่แค่นี้ที่เดียวนะ
พี่บีให้พี่บีให้เยอะอยู่นู่นนะ
เอามา
พาบีด้วยได้
ลุง
จะแทนกูเลยจะแทนกูเลย
ไม่เอาไม่แทนอะไรอ่ะ
เจอที่บ้านเรา
แล้วจะแย่งกัน
แอดมินครับขอถามอีกเรื่องหนึ่งครับแอดมิน
มาร์คมานี่มา
stream แล้วก็เปลี่ยน
แอดมินครับ
นะครับเรียบร้อยแล้ว
มามีเหรียญ
ไม่ครับ
คือในกรณีคุณบอกว่าถ้าไม่โพสอะไรถึงประเทศอย่างเงี้ยถ้าผมโพสชื่อตะวันได้ไหมครับหมายถึงแซะตะวันเต็มๆแซะแอดมินอ่ะ คือมันไม่เกี่ยวกับประเทศ
ผมก็โดนแซะแม่ตอนนี้ทุกวันนี้ผมก็โดนแซะข้างนอกอยู่แล้วครับ
ไม่มันหมายถึงมันได้ใช่ไหมก็คือจะไม่โดนใบใช่ไหม
ไม่ผมสำหรับผมผมไม่ให้นะถ้าด่าแค่ตัวผมอะแต่ว่าถ้าด่าแอดมินท่านอื่นก็แล้วแต่เขาพิจารณา
เอายังไงสรุปได้ไหมเนี่ยสรุปด่าได้ไหมเนี่ยครับ
ถ้าด่าแบบเขียนว่าแอดมินตะวันหรือมัน
มึงโอนไปเท่าไหร่
ก็ไปใบหนึ่ง
เออกูมีแค่
อะไรก็คือด่าห้ามระบุเซิร์ฟใช่ไหมแอดมินตะวันหน้าโง่อย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะ
ได้
แอดมินตะวันหน้าโง่และชื่อจริงได้ไหมครับชื่อจริงกับนามสกุลจริงได้ไหมครับ
แต่ถ้าเป็นแอดมิน Familie คลาสสิกแอดมิน Familie City อย่างเงี้ยก็อีกเรื่องนึงครับ
ก็คือด่าแค่แอดมินตะวันได้ ห้ามโพสต์ถึงเซิร์ฟ
200,000เอง โอนมา
อ่ะถ้าผมเขียนว่าแอดมินตะวันโลโก้ฟ้าอย่างนี้ได้ไหม
47
แอดมินตะวันเซิร์ฟโลโก้ฟ้า ได้ไหมครับ
อันนี้ลุงจะโพสต์ด่าผมนะครับ
ไม่ใช่แค่ถามไม่เฉยว่ามันจะโดนไหม หมายถึงแค่ถามไม่เฉยยังไม่ ได้ แค่ถามไม่เฉยว่าแอดมินตะวันโลโก้ฟ้าเซิร์ฟโลโก้ฟ้าอย่างเงี้ยจะโดนใบไหมเผื่อถามให้คนรู้ได้ไงครับจะได้กระจ่าง
เมือง F อะไรอย่างเงี้ยเมือง F
หรือเมือง F อย่างเงี้ย
แอดมินตะวัน
ก็จะได้กระจ่างไงครับจะได้กระจ่างไงเรื่องพวกนี้มันจะได้แบบหายไปครับ แค่ถามไม่เฉยเอง
พี่เปิดปะเนี่ยพี่เปิด
เหมือนเวลาพี่ถามอะไรไปเขาคิดหนักหนัก
ก็แค่ถามไงว่าแบบ อย่างเงี้ยในอย่างเงี้ยมันได้ไหมถามให้มันเคลียร์ไง
มันกำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยมันจะตอบยังไงดีวะ
คนมันจะได้รู้ไงว่ามันได้หรือไม่ได้แค่นั้นนะเขาจะได้ทำตัวเมืองทำตัวถูก
ตายไม่ต้องห่วงพี่โลเดี๋ยวลอง
ฮัลโหลเหรอ
อ่ะครับสักครู่นะ
ไม่ตอนนี้ผมกำลังงงอยู่เว้ยไม่มีปกป้อง ผู้เล่นเลยเหรอในประเทศอ่ะ
โอเคผมได้คำตอบให้กับคุณลุงแล้วครับ ก็ถ้าเกิด คุณลุงจะโพสต์ด่าแอดมินใช่ไหมอันนี้ผมขอยกตัวอย่างไปเลยเนาะ ถ้าจะในกรณีที่จะโพสต์ด่าแอดมินถูกไหมครับถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานหรือว่าการไม่พึงพอใจของคุณลุงเองสามารถแสดงความเห็นตามความรู้สึกหรือว่าอะไรของคุณลุงได้เลยในพื้นที่ส่วนตัวของคุณลุงนะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่เกิดถ้าสิ่งที่คุณลุงเอาไปโพสต์ไม่เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเอง ใส่ร้ายนะครับ อันนี้ก็ อันเนี้ยก็จะพิจารณาอันดับแรกก็คือแบนในประเทศก่อน แล้วก็ที่เหลือก็ค่อยว่ากัน เป็นตามนี้ครับแต่ถ้าสิ่งที่เอาไปโพสต์เป็นความจริงไม่พอใจในเรื่องนี้แสดงความรู้สึกตัวเองได้เลยครับเต็มที่เลย
คือผมแค่สงสัยเฉยๆครับสมมติวันหนึ่งใช่ป่ะร้าน Familie เนี่ยแค่ยกเคสนะ ร้าน Familie เนี่ยเปิดร้านขายเสื้อผ้าก็ได้ใช่ไหม แล้วผมอาจจะเข้าไปซื้อเสื้อผ้าในร้านแต่มีคนอ่ะซื้อไปก่อน ยกตัวอย่างนะ แล้วผมก็เดินออกมาต่อยกันหน้าร้านอ่ะขโมยเสื้ออย่างเงี้ย
4 ใบ
อันนี้ทางร้านจะช่วยไหมครับอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างเฉยๆทางร้านจะช่วยไหม
4 ใบ
ยังไงนะครับ
ก็คือวันหนึ่งอ่ะ <coughs> คุณผู้คนมีร้านอะยกตัวอย่างแค่มีร้านเฉยๆมีร้านแบบร้านเสื้อผ้า
ถ้าเป็นในเคสที่ยกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่ผมจะแจ้งตำรวจ ใช่ครับผมจะแจ้งตำรวจส่วนเนี่ยคือรับเงินมาแล้วก็สิ้นสุดการดูแลลูกค้าของผมตรงนั้นแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ
โอเคครับโอเคครับ บาไอ้กูลืมเครื่องบิน <laughs> ไม่ผมถามปั่นประสาทแอดมินเฉยๆครับไม่มีอะไรหรอก ไม่แต่ผมงงเรื่องกฎไอ้เหี้ยเรื่องด่ากันข้างนอกนี่เว้ยไอ้เหี้ยในเซิร์ฟหลักอะมันมีเว้ยไอ้เหี้ย ในเซิร์ฟหลักอะมันมีปกป้องผู้เล่นด้วย ควรเพิ่มกฎดูแลหน่อยก็ดีนะเว้ยเนาะไอ้เหี้ยมันจะได้ไม่ต้องไปด่ากันข้างนอกเว้ยเอาจริงๆ เพราะในเซิร์ฟหลักอะมันมี เห็นไหมวันนี้ผมถามคำถามไปว่าในกรณีที่ เขาต่อยกันหน้าร้านอ่ะทางร้านเขายังช่วยเห็นไหมช่วยไปแจ้งตำรวจเห็นปะเขาก็มีการความช่วยเหลือเว้ย ซึ่งอันเนี้ยมีคนเล่นอยู่ในประเทศแต่เขาด่ากันชิบหายไวายวอดอย่างเงี้ย คือ ไม่ดูแลหน่อยกันเลยอ่ะเข้าใจปะ อย่างทางร้านอ่ะเขายังช่วยแจ้งตำรวจให้นะช่วยดำเนินการให้นู่นนี่นั่น
นี้ผมจะชนะไหมครับท่าน ตรงนี้ผมจะชนะไหมครับท่าน
มี
เจอคลื่นไหมครับ
มีคลื่น มี
ไม่ที่จริงๆผมอยากให้เขาออกกฎมาในเรื่อง protect คนเล่นในเมืองหน่อยก็ยังดี นะครับ protect ผู้เล่นในเมืองหน่อยอะไรประมาณเนี้ย ในกรณีที่แบบโพสต์ด่ากันนู่นนี่นั่นกันอะไรประมาณเนี้ย มันจริงๆมันไม่ควรมีไง มันไม่ควรมีไงควรจะแบบมึงด่ากันมึงก็ด่าในเกมอ่ะข้างนอกไปมึงก็ไม่ควรมีอ่ะ ที่ด่ากันอ่ะ
อันนี้ครับ